ตึ๊ดตึงตึ๊ดตึง จ้าพี่น้อง วันนี้จะมาดูต้นต้นมะนาว มะนาวข้างบ้านแม่บุตา มะนาวที่เราลดจากน้ำหมักพุทรา น้ำหมักพุทรา พุทราที่ให้มันเก็บหน่วยล้นหน่วยอย่างนะคะที่บ่ได้เก็บขายคัดออก แม่บุตาจะหมักน้ำมะนาวมะนาวที่มันหล่น เอ้ยหมักน้ำพุทรา พุทราที่มันหล่นมาหมักไว้นี่ประมาณทางนี้แต่ไปเบิ่งความดกของมันนี่ก่อนเดี๋ยวมื้อนี้สิมาหดอยู่หลังบ้านต่ออีกพอเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วตะกี้เบาทุ่งแล้วสิฉีดพ่นผสมกับฮอร์โมนนะคะ ใส่ปุ๋ยไปด้วยใส่ฮอร์โมนไปด้วยแล้วก็ใส่น้ำหมัก น้ำหมักพุทรา ไปเบิ่งต้นนี้ก่อน แม่บุตรปลูกมะนาวแป้นพิจิตร ดกดีพี่น้อง แป้นพิจิตรที่ผสมกับมะนาวบ้าน กำลังติดหน่วยเพราะว่าหนาแรงเมื่อกี้ เพิ่งจะหลุดมา คนจากนาแรงนึกว่าสิบ่รอดแรงแล้วเป็นบางต้น ดกมากทุกคน แม่บุตรสิมักไว้ในบ้าน แล้วก็ขนใส่กระติกไปหดสวนพุทราน้ำ ประมาณนี้ดกดีเลยค่ะ ดกมากๆต้นสูงแห้งปลูกได้ หลายปีแล้วนะหกเจ็ดปีท่านท่านท่านสาวจากเถื่ออยู่มานั่งนี่ งากองงากลมลง นี่จะเป็นต้นนี้ติดกับต้นมะม่วงสามฤดูปีนี้ไม่ค่อยดกปานใดสามฤดู เพราะว่าต้นเพิ่นใหญ่แล้วเฮาสิบ่ได้นี่นะ อืม ประมาณนี้นะคะ ตายเบิ่งมะนาว มะนาวแป้นพิจิตร ประมาณนี้ เป็นช่อๆลูกเพิ่นเพิ่งจะติดค่ะ ติดอันรอดแรงมากแล้วมาติดช่วงหน้าฝนนี่แหละนึกว่าสิบ่รอดแล้ว กับบำรุงรดน้ำ น้ำหมักพุทรา อันนี้นี่ละมุมแรงนอนนี่ละก็ได้ซื้อมะนาวตลาดกิน ดกนะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็คือต้นดอกแคที่เราเก็บประจำ ตอนนี้เบิดเราก็มีมือละดอกสองดอกอยู่ แต่มะนาวดกมาก นำมากันหดไปเดี๋ยวจะมาเติมมะนาวมันนั่น เติมน้ำผสมเขาสิเติมอยู่ในถังนะคะตักแล้วก็ลดไปเลย แต่มะนาวดกมากเอามะนาวมาให้เบิ่งเป็นมะนาวแป้นพิจิตร ต้นอยู่หน้าบ้านสิมีมะนาวบานอยู่แต่ว่าอันนี้เป็น แป้นพิจิตรดกๆจ้า สิมีแป้นพิจิตรแบบหลายเม็ดด้วยนะ ประมาณนี้ เกือบสิบต้นสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณสิบต้น บ้านย่าบ้านพ่อกับแม่โบตา ตากับยายน่ะก็สิบ่ได้ซื้อมะนาวก็ซื้ออยู่ล่ะบ่แม่นว่าบ่ได้ซื้อดอกเพราะว่ามันอยู่ไกลกันเนาะบ้านตากับยาย แต่เวลาเราไปมันติดหน่วยพอได้กินก็ไปฝาก บุญข้าวสากก็เออนี่ล่ะได้บักนาวนี่ล่ะค่ะ ฝากยายใส่ตาหมากตาลูกตาหลาน บ่ได้หลายก็พอได้ฝาก พอได้ใส่ข้าวสากได้กินตลอดทั้งปี มะนาวแพงเราก็บ่ได้ซื้อมะนาวแพงกินเด้อค่ะพี่น้อง อย่างนี้เลย ตัวนี้จะเป็นพิจิตรไร้เม็ด เป็นมะนาวอะไรนะ อืม เลมอน มองโบต้าชอบมากต้นนี้ จะมีอยู่สามต้น นะคะเดี๋ยวจะซูมให้เบิ่ง เป็นแบบว่า ไม่มีเม็ด จะก้อยมะนาวเปรี้ยวหวานจะแซ่บ น้องโบต้าชอบมากต้นนี้ บ่าวทงเราสิฉีดผสมกับ ฮอร์โมนกับน้ำหมักพุทรา ในถังมีมีประมาณ สองถังถังหนึ่ง ยกเลิกไปแล้วในกระติก ดกมากทุกคน อันนี้เป็นต้นมะนาวอยู่หลังบ้านแม่บุตา มะนาวแป้นพิจิตรแต่อันนี้เพิ่นสิเป็นเปรี้ยวๆหวานๆเลมอนน้องบุตาสิมากินเฮ็ดกับข้าวก็แซ่บเพิ่นสิบ่เปรี้ยวจนแบบ เปรี้ยวจี๊ดนะเปรี้ยวๆนัวๆเปรี้ยวๆหวานๆดกมาก มาฝากพี่น้องเบิ่ง การปลูกมะนาวนี่ลดต้นทุนบักหลาย ปีทั้งปีสี่ห้าปีแม่บุตาบ่ค่อย เสียค่าซื้อมะนาวบ่ถึงร้อย หลายปีรวมกันนะไม่ใช่ปีเดียวนะ เพราะว่าส่วนมากเขาจะกินมะนาวของเขาเองมะนาวที่เราปลูก โบตาก็สิมาก้อยกิน ก้อยมะนาวประมาณนี้ อันนี้ลูกเพิ่นสวยนะยังไม่แก่จัดก็มีน้ำ มีเจ้าของด้วยนะ มีเจ้าของด้วยนะ นะ มีเจ้าของด้วยนะเฝ้ามะนาว ประมาณนี้เดี๋ยวแม่บุตาสิไม่เบิ่งน้ำหมัก น้ำหมักพุทรา โอ้อะไรมั่งบักม่วงมะม่วงสุกเขาก็สีใส่ได้นี่แหละค่ะ มีสองถัง ใส่ละเนี่ยคน อันนี้บกไปแล้ว พอเริ่มฝนมากก็เริ่มเริ่มมาลน ถ้ามีบักม่วงสุกแม่บุตาก็เอามาใส่เด้ เก็บมะม่วงกินหรือว่าได้บักม่วงมากินกินบ่ทันก็ มาหมักใส่ด้วยกันนี้เลย น้ำก็สิประมาณนี้ล่ะ กินดีจิเป่ง มะม่วงผลไม้สุกต่างๆก็สิอยู่ในนี้ล่ะ หอมดีคัก หอมดีคัก แม้แต่กินนั่น ขนุนกินบ่ทันบักม่วงแตงโม ก็สิหมักในนี้ไปเลย ประมาณนี้ ไว้อยู่ในสวนนี่ล่ะพี่น้อง บางทีก็ติดเปลือกอ๋อช่วงหลังๆนี่แม่บุตาเอานั่นมาใส่เพิ่นก็เลยละลายดี อะไรนะ อันเอียงก็ สับปะรดไปซื้อเปลือกสับปะรดเพิ่นมาใส่ทั้งนี้ก็ดกพี่น้อง นี่นี่ก็สิมีพริก พริกก็สิกินน้ำนี่ล่ะ ต้นพริกใหญ่เข้าไปแล้ว แรงแป๊บเดียวไปเลย ทั้งนี้ก็ดกพี่น้อง แรงแป๊บเดียวไปเลย ดกมาก ลูกสวยๆ อันนี้แป้นพิจิตรไร้เม็ด แต่เพิ่นจะออกรสชาติคล้ายๆเลมอน มันก็เลยแบบกินง่าย เฮ็ดกับข้าวก็แซ่บนัวๆจะบ่เปรี้ยวโดด เด็ดเคล็ดลับประจำบ้านเรา มีสวนครัวหลังบ้าน มีตลาดนัดอยู่ในตัว ต้นใหญ่เด้ นี่เลยติดอยู่ข้างบ้านแม่โบต้าเนี่ย เกือบสิบกว่าต้นตลอดแนว ทางนี้สิหกแน่เพราะว่าได้ตัดแต่หน้าบ้านข้างบ้านนี่ จะได้ตัดแต่ข้างบ้านนี่ขึ้นมาอีกแล้วแป๊บเดียว ตัดนี่แล้วก็ข้างหลังนี่ยังไม่ได้ตัด จะเป็นสวนนั่นเทิงมะนาวเทิงอันนี้มะกรูดกระดกดกพี่น้องเพราะว่าหดอยู่ในนี่ถังอีกถังหนึ่งเอาเพิ่นไปแล้วตัวนี้โอ้ยถังน้ำหมักอีกถังหนึ่งจะอยู่นี่อ๋อเพิ่นไปจ้อยบ่เอาอะไรนี่นี่อีกถังหนึ่งถังน้ำหมักของเรา น้ำหมักพุทราอืมน้ำหมักพุทราถังนี้ถังเต็มเลย อันนี้กากน้ำตาลเท่ากับมาผสมใส่นี่นะคะ อันนี้เต็มเต็มปุ๊บเลย โอ้ my god มีเจ้าของด้วย เดี๋ยวแม่โบตาสิมาจัดการ เอานี่ไปหด ไปหดกอไผ่กดต้นหญ้านะคะถ้านี่ท่านได้ตัดหญ้าเลยหกแห้ง จุ๊บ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 อืมพี่น้องห้างมีมีแต่จอบ จอบแต่ว่าบ่เอา จอบเราก็บ่เอาจ้างเถื่อมิมล่างไปจอย มันเอายากเนาะอยู่น้ำต้นนั้นไปยังไม่หมดเลยเลย จอบข้าแต่จอบบ้าน มันเอายากอยู่น้ำหนามก็เลยบ่ทันได้เอา เดี๋ยวค่อยเอา เดี๋ยวค่อยเอาพะนะ ไปจ้อยห้างมิมใหญ่ใหญ่มากนะทุกคนอยู่หลังบ้านเนี่ยเขาก็อยู่นี่แหละใช้ชีวิตอยู่นี่แต่ก็บ่เกี่ยวกันเขาก็บ่ได้มายุ่งเพิ่นไปจ้อยเดี๋ยวไปตามดูรังใหม่โอเคมันมะกรูดเขาก็เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่พี่น้องมะกรูดก็ดกเพราะว่าเวลาน้ำมันหล่นเขาก็หล่นใส่ในไตต้นมะกรูดเลยกูดไปทำอะไรดีคะทุกคน เห็นเพิ่นเฮ็ดมะกรูดลอยแก้วเลยอยากลองทำอยู่นะ ลูกแก่ๆเนี่ยน้ำมักนี่ก็ได้เพราะว่าเก็บไปขายให้แม่ค้าที่เพิ่นขายอันขายปลาขายกุ้งปลาหมึกขายได้นะเพราะว่ามันดับคาวเนาะมะกรูดต้นนี้หอมมาก แม่บุตามีแผนในใจอยู่ เดี๋ยวให้อีหยังมันลงโตก่อน มะกรูดต้นนี้เก็บไว้ถ้าขาย ขายใบขายลูก ลูกดกตลอดปีค่ะมะกรูดต้นนี้ใส่ห้องน้ำ ดับกลิ่นคาวห้องน้ำ ซักผ้าล้างถ้วยแม้แต่ในบ้านในห้องนอน แต่สิประมาณนี้ล่ะแม่โบต้าดกมาก อ่ะคลิปนี้เอาลาไปก่อน ไว้คลิปหน้าแม่โบต้าสิมาให้พี่น้องเบิ่ง ไปเบิ่งกันเอาน้ำหมักไปหด หดกอไผ่ โอเคขอบคุณทุกคนที่ดูให้จบคลิปนะคะกดเลยกดไลค์กด subscribe ติดตามกันเบิ่งให้จบคลิปบ่ข้ามโฆษณานะคะ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย